ทั้งสายไฟเบอร์ออปติก ยี่สิบสี่ โคตรสายไฟเบอร์เมนใหญ่ลากจากประเทศไทยเข้าไปที่ปอยเปตเต็มไปหมด ไม่รู้ว่า ประชุมรอบนั้นเสร็จเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือคณะกรรมาธิการกิจการศาลมิดซีรีแล้วครับเงียบ ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะเปิดเผย ให้ท่านที่เคารพทั้งหลายทราบ มันเป็นกระบวนการส่วย ที่เกี่ยวเนื่อง กับ เว็บพนันออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ภาพที่ผมจะให้ดูภาพแรก เป็นภาพนายกรัฐมนตรี นะครับภาพนายกรัฐมนตรีไปตรวจราชการนี่นั่งหัวโต๊ะเลยนะครับนี่ภาพล่างนี่ตอนที่ลง ไปที่ด่านชายแดน แล้วก็ท่านก็ไปนั่ง เป็น ประธานในที่ประชุม ภาพนี้ถ่ายที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอด่านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นี่ท่านไปมาแล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ไปที่ด่านชายแดน และไปนั่งหัวโต๊ะ แสดงว่า ท่านไปเห็นสภาพ ท่านไปเห็นข้อเท็จจริงทั้งหมด ที่เกิดขึ้น ตลอดแนวชายแดนโดยเฉพาะบริเวณด่านนั้นล่ะ ใกล้ๆด่าน ตรวจคนเข้าเมืองด่านผ่านแดน ด่านคลองลึก ด่านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นและเป็นผลประโยชน์ใหญ่มาก ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก มีหนังสือร้องเรียน ให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของกสทช.และบริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติ วงเล็บ เอ็น ที กสทช.ก็คือคณะกรรมการวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ แห่งชาติ คณะกรรมการกสทช.และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ สองกิจการนี้ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดิจิทัล เป็นผู้ควบคุม ภายใต้การบังคับบัญชาสูงสุดของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี มีหนังสือร้องเรียนมาวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ หนังสือร้องเรียนส่งถึงประธานคณะกรรมาธิการ กิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรมหาชนและกองทุนสภาผู้แทนราษฎร สิ่งที่ส่งมาด้วย รูปภาพการพาดสายสื่อสารจำนวนห้าแผ่น นี่ที่เขาทำหนังสือร้องเรียนไป ในรายละเอียดเขาบอกว่า ด้วยปัจจุบันมีเว็บไซต์การพนันออนไลน์และขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมาก ได้ทำการหลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่างๆสร้างความเสียหายในวงกว้างเป็นจำนวนเงินมหาศาล โดยการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำผ่านระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ต โดยการพาดสายสื่อสารจากฝั่งไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากตามรูปที่ส่งมา กสทช.และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติวงเล็บ เอ็น ที คือหน่วยงานของรัฐที่กำกับดูแลระบบสื่อสารดังกล่าว ปล่อยปละละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยปล่อยให้ผู้บริหาร โดยปล่อยให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต กระทำการผิดกฎหมาย เป็นเครื่องมือให้ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บพนันออนไลน์เปิดดำเนินการจำนวนมากถือเป็นภัยคุกคามทางเศรษฐกิจของประชาชนคนไทย คณะกรรมการกิจการศาลในฐานะกำกับดูแลหน่วยงานราชการทั้งสองหน่วย โปรดช่วยกรุณาตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของทั้งสองหน่วยว่าเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหรือไม่ เพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคนไทยต่อไป ก็ด้วยความปรารถนาดีนะ ท่านทั้งหลายครับ ถ้าจะบอกว่า เขาร้องเรียนบริเวณไหน ก็ผมมีภาพถ่ายของนายกรัฐมนตรี ที่ไปตรวจราชการที่ด่านชายแดน คลองลึก อำเภออรัญญประเทศ นี่สาย เอาชัดๆสาย สื่อสาร สายสื่อสารเขาเรียกว่าสายออปติกยี่สิบสี่โค้ด นี่คือสายออปติกยี่สิบสี่โค้ดนะครับ ไม่ใช่สายเดียว จำนวนมาก สายสื่อสาร สายออปติกยี่สิบสี่โค้ด นี่ถ่ายจากฝั่งไทยนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ยังมีสายไฟเบอร์เมนใหญ่ นี่ก็ถ่ายจากฝั่งไทย นี่สายไฟเบอร์เมนใหญ่ ถ่ายจากฝั่งไทย นี่ก็สายไฟเบอร์เมนใหญ่ พูดง่ายๆก็คือรวมสายออปติกสายไฟเบอร์หลายสายอยู่ในสายเมนใหญ่นี้ นี่ก็เลื้อยไปตามข้างรั้วข้างกำแพงลอดใต้ถุนบ้าน นี่ครับลอดใต้ถุนบ้านลอดใต้โครงสร้างอาคารต่างๆไปนี่ท่านดูครับสาย ไฟเบอร์เมนใหญ่ ถ้ามีแค่นี้เนี่ย พี่น้องประชาชนก็บอกว่าอ้าว มันจะผิดอะไรสายไฟเบอร์ออปติกยี่สิบสี่โค้ด สายไฟเบอร์เมนใหญ่ เขาก็วางกันไป มันก็เป็นอย่างนี้ล่ะ การจัดสายของบริษัทให้บริการอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยแต่บริเวณครับ ท่านทั้งหลายเห็นไหม ชายเสื้อเขียวที่กำลังเดินไปนะ ประตูเหล็กตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่กั้น ระหว่างประเทศไทย กับประเทศกัมพูชา มันอยู่ตรงบริเวณทางเข้าเลย แล้วท่านดูนี่สายมันลอดเข้าไป จากฝั่งไทย ไปกัมพูชา และภาพนี้ยิ่งชัดไปอีกครับ ไอ้ตึก ที่อยู่ในภาพเนี่ย มันเป็นคาสิโน สตาร์เวกัส ตั้งอยู่ที่ปอยเป็ด จังหวัดไพลิน ประเทศกัมพูชา ท่านเห็นสาย ไฟเบอร์ออปติกนะครับสายออปติกยี่สิบสี่โค้ดไหมครับที่เป็นพวงเลย ลากผ่านไป แล้วสายทั้งหมดจุดหมายปลายทางก็คือออกจากประเทศไทย ไปที่ประเทศกัมพูชา เมืองปอยเป็ดจังหวัดไพริน <laughs> ท่านดูครับ ระโยงระยางจากไทย ข้ามไป ที่กัมพูชา นี่เหมือนกันครับ นี่ถ่ายจากฝั่งไทยนะไปถ่ายจากกัมพูชาไม่ได้ ถ่ายจากฝั่งไทย ขึ้นไปเสาจากเสาก็ลัดลงแล้วก็ลอด รั้วที่กั้น ระหว่างประเทศไทย ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชา มันไป <laughs> ท่านทั้งหลาย นี่ยิ่งชัด ท่านเห็นน้ำไหมเนี่ย น้ำนี่เขาเรียกว่าคลองลึก เป็นคลองที่ขุดกั้นชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา สายออปติก ยี่สิบสี่ โค้ดก็เลียดตรงนี้ไปแล้วก็ข้าม ข้ามคลองลึกไป ที่ผมเอาภาพมาให้ดูทั้งหมด เพื่อต้องการจะบอกกับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาฟังในตอนนี้ก็เกือบ สองพัน แล้วเนี่ย ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube บวก Facebook ด้วย ว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น คำถามก็คือ ทำไมบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ เอ็น ที นี่เป็นรัฐวิสาหกิจ การสื่อสาร องค์การโทรศัพท์มารวมกัน จัดตั้งเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ เป็นรัฐวิสาหกิจ ทำไมปล่อยให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต มันมีกี่เจ้า สายนี้เป็นของใคร จะเป็นสายของ สาม บี บี จะเป็นสายของ เอ ไอ เอส จะเป็นสาย ทู หรือเป็นสายของบริษัทให้บริการอินเทอร์เน็ตบริษัทใด ทำไมไม่ตรวจสอบ มันสามารถลากจากฝั่งประเทศไทยเข้าไปที่กัมพูชาได้ เมื่อมันไปโผล่ที่กัมพูชามันก็จะไปไหนล่ะครับ มันก็จะไปคาสิโน มันก็จะไปห้องที่พวกคอลเซ็นเตอร์อยู่ แล้วก็จะใช้อินเทอร์เน็ตของบ้านเรานี่ล่ะ ซอฟต์แวร์ของบ้านเรานี่ล่ะ ในการเล่นพนันออนไลน์ เปิดเว็บพนันออนไลน์คนไทยก็แทงแทงแทง แทงผ่านนะครับ แทงผ่านสายสื่อสารที่มาจากฝั่งประเทศไทยนี่แหละ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็หลอกด้วยแบบนี้แหละครับ กดลิงก์โทรมาให้ท่านกดลิงก์กดลิงก์ท่านต้องเข้าไปในเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้ เพราะท่านถูกอายัดเงินไว้ นี่คือการใช้บริการของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยประกอบอาชญากรรม อาชญากรรมด้านออนไลน์ ถามว่า กสทช.ถามว่า บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ถามว่า กระทรวงดิจิทัล ถามว่า นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ไม่ทราบเรื่องนี้เลยเหรอครับ นี่มันเป็นการสมคบคิดกันในการประกอบอาชญากรรม ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย สมคบคิด ประกอบอาชญากรรม ทางอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ในประเทศไทยสมคบคิดกันประกอบอาชญากรรมกับแก๊ง เว็บพนันออนไลน์ ที่มันจ่ายส่วยให้กับ ตำรวจทั้งหลายแหล่อยู่ตอนนี้ หลักฐานปรากฏชัดอยู่ทนโทษ ผมนำเสนอภาพ ที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ไปตรวจราชการที่ด่านคลองลึกแล้ว และ ห่างจากบริเวณที่นายเศรษฐาทวีสินนั่งเนี่ย ร้อยกว่าเมตร สายสื่อสารพวกนี้ ผ่านจากประเทศไทยเข้าไปที่กัมพูชาเข้าไปยังเมืองคาสิโนเมืองปอยเป็ด ที่เต็มไปด้วยการพนันออนไลน์เต็มไปด้วยแก๊งอาชญากร ประกอบอาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วนายด่าน ไม่รายงานให้กับนายเศรษฐารู้เหรอ นายเศรษฐาทวีสินไม่มีทีมงานในการไปตั้งข้อสังเกตแล้วว่าไอ้สายระยงระยางที่มันผ่านประเทศไทย เข้าไปที่ปอยเป็ดนะ มันไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว แล้วพอมีเรื่องมีราวขึ้นเขาไปร้องกันมาที่การ ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ก็เล่นปาหี เข้าไปในป่า และไปพบ สายท่อ เมนสายไฟเบอร์เมนใหญ่ไฟเบอร์ออปติก เลาะผ่านไปในป่าละเมาะ ข้ามไปยังฝั่ง ปอยเป็ด แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่านี่ไง ลักลอบ เจ้าหน้าที่ก็ทำการตัดสองเส้น <laughs> ท่านทั้งหลายครับ นี่มันปาหี นี่มันหลอกชาวบ้านละคร ไปตัดอยู่ในป่าละเมาะสองเส้น แล้วอีกเป็นสามสิบเส้นร้อยเส้นที่มันระยงระยาง จาก โรงเกลือข้ามไป จากด่านคลองลึกข้ามไป ที่กัมพูชา ทำไมไม่ไปตัดครับ ทำไมไม่ไปรื้อ และตอนนี้ยิ่งสอบพิรุธ มากขึ้นไปอีก สอบพิรุธมากขึ้นไปอีกก็คือพอเรื่องเข้าไปถึงคณะกรรมาธิการ กิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจ องค์กรมหาชนและกองทุนสภาผู้แทนราษฎร เรียกสั้นๆว่าคณะ กรรมาธิการกิจการศาล เขาก็เดินทางไปตรวจสอบ ลงพื้นที่ก็เห็นนะครับเต็มไปหมดละไอ้สายระยงระยาง ทั้งสายไฟเบอร์ออปติกยี่สิบสี่โคตรสายไฟเบอร์เมนใหญ่ลากจากประเทศไทยเข้าไปที่ปอยเป็ดเต็มไปหมด แล้วก็ตอบไม่ได้ว่าสายนี้เป็นของใคร เจ้าหน้าที่ก็แบะแบะแบะ คณะกรรมาธิการก็ไปดู แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกลับมาว่าไปดูแล้ว แล้วก็มาสอบสวนกัน <laughs> ประชุมไปรอบเดียว ไม่รู้ว่าประชุมรอบนั้นเสร็จเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือ คณะกรรมาธิการกิจการศาลมิดซีรีแล้วครับเงียบ เงียบเป็นเป่าสากเลย ประธานกรรมาธิการ อยู่พรรคลุงตู่เนี่ย รวมไทยสร้างชาติ ไม่หือไม่อือในเรื่องนี้ ไม่เรียกประชุมในเรื่องนี้อีกเลย คำถามคือ อะไรปิดปาก คำถามคืออะไรปิดตา อะไรปิดหู ไม่ได้ยินความเดือดร้อนของประชาชน ไม่เห็น การประกอบอาชญากรรมที่อยู่ตำตาของตนเอง ปากไม่กล้าพูดไม่กล้าเรียกคนมาสอบสวน ตอบได้ไหมครับว่าสายพวกนี้ ออปติกยี่สิบสี่โค้ด ไฟเบอร์เมนใหญ่มันมาจากบริษัทไหน บริษัทไหนร่วมกันประกอบอาชญากรรมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ บริษัทไหนร่วมกันประกอบอาชญากรรมกับพวกเว็บพนันออนไลน์เถื่อน เห็นเต็มตาอยู่ที่ด่านคลองลึก ข้ามจากฝั่งอรัญญประเทศข้ามจากโรงเกลือเข้าไปที่ปอยเป็ด เป็นร้อยเป็นพันเส้น แต่ข้าราชการไทยทั้งศุลกากรทั้งตม ทั้งทหารทั้งตำรวจ เงียบ แล้วก็โยนว่า เป็นความรับผิดชอบของกสทช.และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ผมบ้า พวกนี้กินเงินเดือน เปลืองภาษีนะ ถ้าเปรียบเหมือนสุนัขก็เลี้ยงไปแล้วก็เปลืองข้าวสุกก็เห็นตำตาอยู่แล้วว่ามันผิด มันมี ข้อกำหนด กฎหมายระหว่างประเทศตรงไหนที่อนุญาตให้ลากสาย สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่ง มันมีตรงไหนอนุญาตครับและตรวจสอบแล้วบริเวณนั้นไม่มีอนุญาต เจ้าหน้าที่ทหารที่ดูแลอยู่ ทั้งทหารเขียวทั้งชายชุดเขียวทั้งชายชุดดำนะ ไม่เห็นเลยครับว่ามันผิดนะ ตำรวจไม่รู้เลยครับว่ามันผิด ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ต้องเข้าใจแน่นอนว่าจะต้องมีการ จ่ายส่วยแน่นอน ส่วย อินเทอร์เน็ตเถื่อน ถ้าไม่จ่ายส่วย สายอินเทอร์เน็ตพวกนี้ทั้งสายออปติกยี่สิบสี่โค้ดทั้งสายไฟเบอร์เมนใหญ่มันจะข้ามจากประเทศไทยไปกัมพูชาได้อย่างไร จ่ายใครบ้าง จ่ายตำรวจจ่ายทหาร จ่ายศุลกากรจ่ายตมจ่ายกสทช.จ่าย เอ็น ที จ่ายใครบ้าง ผู้ว่าราชการจังหวัด สระแก้ว นายอำเภออรัญญประเทศ หูหนวกตาบอดหมดอสก็ไม่มี ไม่มีไปตรวจเลยเหรอครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุทินชาญวีรกูล ไปจับแต่ผับไปตรวจแต่สถานบันเทิง ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติเลยนะครับ มันเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติเลยที่มีการขโมยสัญญาณสื่อสารออนไลน์ของประเทศไทยไปให้แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ใช้ในการประกอบอาชญากรรม คนไทยเดือดร้อน เป็นงานด้านความมั่นคงเลย และปล่อยมาได้ยังไง นี่คือคำถาม ที่ถามแล้วผมเชื่อว่าไม่ได้คำตอบ เพราะขนาดคณะกรรมาธิการไปตรวจ เอามาเข้าที่ประชุมที่สภาผู้แทนราษฎร รอบเดียว เงียบเลย ไม่มีการเรียกประชุมเรื่องนี้อีกเลย แสดงว่าไอ้บริษัทให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันต้องเส้นใหญ่มากนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันมีบริษัทไหนบ้าง แต่ที่เห็นโฆษณาติดป้าย ไม่ว่าจะเป็น สาม บี บี ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส ไม่ว่าจะเป็น True ไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก มันของใครนี่หรือมันรวมกันทั้งหมด นี่มันของใครนี่ครับ มันของใครที่พาดผ่านคลองลึกไปที่กัมพูชามันของใคร นี่มันรอดรั้วไปนี่เข้าไปที่ปอยเป็ดนี่มันของใคร นี่มันข้ามไปที่สตาร์เวกัสนี่มันของใคร ท่านทั้งหลายครับ พวกเจ้าสัวที่เป็นเจ้าของ การสื่อสารนี่มันใหญ่มากเลย รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินจึงไม่สามารถทำอะไรพวกนี้ได้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติใบ้รับประทาน ขนาดนั้นเลยเหรอ กองทัพภาคหนึ่งที่รับผิดชอบตรงนั้นอยู่ ใบ้รับประทานเหมือนกัน ดังนั้นแล้วก็ต้องประจานให้กับพี่น้องประชาชนทราบนี่ไงครับ ที่อาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไม่หมดไปสักที เว็บพนันออนไลน์ ไม่หมดไปสักที แล้วที่รัฐมนตรีกระทรวงดีอีบอกว่า เราต้องจัดการพวกซอฟต์แวร์พวกนี้ ผมถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ประเสริฐจันทระลวงทอง ถ้าคุณจัดการพวกซอฟต์แวร์ แต่คุณไม่จัดการฮาร์ดแวร์คุณไม่จัดการสายพวกนี้มันก็ทำซอฟต์แวร์ใหม่แล้วมันก็ส่งเข้ามาที่ฮาร์ดแวร์นี่สายพวกนี้มันคือฮาร์ดแวร์ทำไมคุณไม่สั่งให้กสทช.ไปตัดสายพวกนี้ ไปสั่งให้ เอ็น ที ไปรื้อสายพวกนี้ออกมาให้หมด เราจัดการที่ซอฟต์แวร์ มันมีฮาร์ดแวร์อยู่มันมาทางสาย มันไม่มาทางคลื่นนะครับ เพราะคลื่นโทรศัพท์นี่มันทำไม่ได้ มันรองรับ เว็บไซต์ที่ต้องการจะใช้ กำลังอินเทอร์เน็ตสูงอย่างเว็บพนันออนไลน์หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันเอาลิงก์ไปแปะไปแปะไปแปะไว้นี่ มันใช้คลื่นจากโทรศัพท์ไปกลางอากาศนี่ไม่ได้เพราะมันไม่เสถียร มันไม่เสถียรครับมันจึงมาตามสาย ถ้าคุณไม่เคลียร์สายพวกนี้คุณไม่ตัดสายพวกนี้ มันจะแก้ปัญหาได้เหรอ นี่ต้องบอก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เหมือนคนเขาประชดประชันท่านว่าไม่รู้ว่าขณะนี้นี่ท่านเปิด คอมพิวเตอร์เป็นหรือเปล่าเพราะต้องให้ลูกน้องเปิดให้ตลอด ขนาดเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ยังเปิดไม่เป็นนี่ มันจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลได้ยังไง